เงินขวัญถุงใส่ไว้ด้านในกระเป๋าสตางค์นะคะ ดึงเงินเข้ากระเป๋าสตางค์แบบรัวๆเลยทีเดียว หลายคนนะคะ ก็นิยมใช้เงินขวัญถุง เราจะเลือกเงินขวัญถุงแบบไหนดี บางคนก็ให้ลงท้ายด้วย 6556 หรือไม่งั้นก็ 9559 นะคะ 6556 จะมีความหมายในเรื่องของการมีกินมีใช้อย่างเหลือเฟือ พูดง่ายๆนะคะ มีกินมีใช้อยู่ตลอดเวลา 95 หรือ 59 นะคะ ถ้าธนบัตรนี้ลงท้ายด้วยชุดคุณเลขนี้ แล้วก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคอยเกื้อคอยหนุนทำให้เรามีกินมีใช้อยู่ตลอดเวลา บางคนก็เลือกธนบัตรขวัญถุงที่เป็นใบสีเขียวค่ะ สีเขียวตามศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยนะคะ ก็จะหมายถึงความเจริญงอกงามและความอุดมสมบูรณ์ของเงิน และที่สำคัญค่ะ เลขนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเลข 9 เลข 9 เป็นเลขที่เป็นมงคลมากๆ อย่างตัวของพินเองนะคะ พินก็มีธนบัตรขวัญถุงเหมือนกันค่ะ ขออนุญาตแอบให้ดูนะคะ ซึ่งธนบัตรขวัญถุงนี้นะคะ ก็จะมีน้องที่รู้จักคบหากันนะคะ ส่งมาให้ค่ะ บอกว่าพี่พินธนบัตรขวัญถุงนี้เป็นมงคลและหายากมากๆนะคะ พินก็เลยใช้ธนบัตรขวัญถุงนี้ใส่ในกระเป๋าสตางค์ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกให้นะคะ ว่าใส่เงินขวัญถุงในกระเป๋าสตางค์แบบไหน มงคลที่สุดค่ะ